ต่อไปหมวด4ครับหมวด4การจัดการของเสียนี่ก็คือ15คะแนน ถามว่าหมวด4เนี่ย เป็นหมวดที่ทำแล้วท้าทายไหม ท้าทายมากครับที่ส่วนกลางเนี่ยท้าทายมากในหมวด4เพราะว่าเป็นหมวดที่ไม่เคยได้คะแนนเกิน10คะแนนเลยคะแนนเต็ม15ครั้งแรกได้1หรือ2คะแนนเนี่ยสายงานต่างๆทำแล้วทำไปท้อไปอ่ะเพราะทำไมเราไม่มีคะแนนได้เลย ประเด็นสำคัญของหมวด4เรื่องแรกเรื่องการจัดการของเสีย ของเสียในที่นี้หมายถึงขยะ นั้นขยะสิ่งที่ต้องมีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแรกเนี่ยต้องมีการคัดแยกขยะในสำนักงาน นะอย่างเหมาะสมเนาะที่ส่วนกลางเลยออกเงื่อนไขว่า ย้ำก่อนนะ เรื่องขยะ ทุกคนชอบสื่อสารว่าทำกรีนออฟฟิศแล้วทานอาหารบนอาคารไม่ได้ ทำกรีนออฟฟิศแล้วไม่สามารถ นำอาหารไปทานบนชั้นได้กรีนออฟฟิศไม่มีข้อกำหนดตัวนี้นะ พวกส่วนใหญ่จะเป็นข้อกำหนดที่ท่านผู้จัดการ กำหนดขึ้นมาไม่ให้พนักงานเอาอาหารไปทานบนชั้น แต่เพียงว่าถ้าท่านเอาไปทานบนชั้นแล้วท่านต้องมีการจัดการอย่างถูกวิธี นะครับอย่างถูกวิธี หรือถ้าเขาจัดที่พักให้แล้วให้จัดที่ให้ทานอาหารแล้วเราควรไปยังจุดนั้นแต่หลักเกณฑ์ของกรีนออฟฟิศไม่มีข้อไหนสักข้อเลยว่าห้าม นะครับอันนี้เป็นข้อตกลงหรือเป็นสิ่งที่ขอความร่วมมืองั้นถ้าใช้คำว่าห้าม จะไม่ได้ในหลักการก่อนแต่ถ้าขอใช้ความร่วมมือ ตอบได้ถ้าห้ามสิ่งที่ต้องคู่กับการห้ามคือต้องจัดให้มี เช่นห้ามทานอาหารบนอาคาร แต่ได้จัดที่ทานอาหารไว้ด้านนอกหรือตรงไหน นะครับอันนี้ก็ต้องฝากความเข้าใจให้ตรงกันก่อนทั้งนั้นเดี๋ยวการถูกการสื่อสารแล้วพนักงานก็จะรู้สึกต่อต้าน นะครับในการทำนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมบ้างต้องมีการติดป้าย ป้ายนี้ก็เหมือนกันนะครับ ป้ายเนี่ยก็ควรจะต้องในเชิงสัญลักษณ์ให้ชัดเจนประเด็นที่ผมพบมากที่สุด นั่นคือ ป้ายเองก็เขียนไม่ถูก นะครับแยกขยะไม่เคลียร์ตรงป้ายก็ต้องฝากตรงนี้ นะครับส่วนการเรียกประเภทขยะเนี่ย บางที่ อันนี้ไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกนะบางที่ ขยะเปียก บางที่ขยะอินทรีย์ นะครับก็แล้วแต่เลยแต่หลักๆแล้วที่เราใช้กันคือขยะเนี่ยมีอยู่4ประเภทหลัก นะครับย้ำให้ความเข้าใจเรื่องขยะกันก่อนเนาะ4ประเภทหลัก แล้วก็ต้องมีจุดพักขยะ ของส่วนกลางก็จะมีจุดพักขยะเหมือนกันทำใหม่นะครับของการไฟฟ้าหน้างานผมเชื่อได้ว่าการไฟฟ้าที่ขอการรับรองใหม่ทั้งหมด สิ่งที่เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเราเห็นแน่ๆเลยก็คือที่พักขยะ ส่วนใหญ่เดิมจะไม่มีเทศบาลมาเก็บแล้วก็เอาไปทิ้งเลยไม่มีที่พักไว้ ไม่มีที่คัดแยกไว้ อันนี้ให้หลักคิดตรงกันก่อนว่าไม่ควรไปทำอะไรที่ฟุ่มเฟือย แล้วไปทำอะไรใหญ่โตนะครับคิดว่าเอาเพียงใช้ทรัพยากรที่มี นะครับทรัพยากรที่มีแล้วก็เอามาใช้จากพัสดุจากอะไรต่างๆเนาะที่มีเอามาปรับปรุงให้ละกันเนาะผมเคยทำเรื่องของงบประมาณ สำหรับ Green Office ไปที่กองงบทั้งหมด นะกองงบก็ตอบมาด้วยความไม่ต้องใคร่ครวญมากว่างบของ Green Office ไม่มี นะครับไม่มีแล้วก็ไม่ออกบัญชีที่เว็บให้ นะครับแต่เพียงว่าต้องการให้การไฟฟ้าและรวบรวมไว้เนื่องจากว่า Green Office คืองานประจำเป็นงานประจำเป็นงานธุระ จะเห็นว่าโครงสร้างใหม่บอกตรงๆเลยว่า Green Office ของการไฟฟ้าเขต ขึ้นกับ แผนกบริหาร ของการไฟฟ้าหน้างาน ขึ้นตรงกับ บริหารทั่วไปเพราะมันเป็นงานแม่บ้านอะ เนาะแล้วก็ส่วนอื่นๆก็มาสนับสนุนกันนะครับเนี่ยโครงสร้างที่ซึ่งยกล่างไปปริทางผมเป็นประธานตัวอนุกรรมการตรงนี้แต่เพียงเป็นแค่ข้อเสนอขึ้นไปเนาะยังไม่ได้เป็นว่าต้องเป๊ะตามนั้นนะอันนี้เป็นข้อเสนอขึ้นไป นะครับ ก็อยากให้เข้าตรงฝั่งแล้ว Green Office เนี่ยขึ้นตรงกับกองอำนวยการเนาะ แล้วก็กองอำนวยการก็คือแผนกบริหารงานบริหารเนาะ แผนกบริหารที่อยู่กองอำนวยการหน้างานก็คือแผนกบริหารงานทั่วไปก็คือจะตรงฟังก์ชันงานภารกิจหลักเนาะ แล้วก็ การทิ้งขยะต้องมีการสุ่มเนาะ ต้องมีการส่งขยะต้องมีการติดตามเนาะอันนี้ก็เป็นเกณฑ์เฉยๆนะผมให้ดูภาพ เพื่อจะเห็นมากขึ้นว่าการสุ่มก่อนการสุ่มเนี่ยจะต้องทิ้งถูกประเภทเนี่ย 70% ของจุดที่สุ่มเนาะ นะครับ 7% ว่าเช่นบอกถังขยะทั่วไปแต่ต้องทำไมมีขวดของรีไซเคิลเข้ามานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ผมอยากให้มี flow นี้นะครับทุกการไฟฟ้าเนาะ อย่าง concept ของส่วนกลางเนี่ยทุกชั้น24ชั้นของส่วนกลาง จะมีถังขยะอยู่2ประเภทเท่านั้นคือขยะ ทั่วไปกับขยะรีไซเคิล ขยะเปียกจะไม่ถูกให้มีถังอยู่ข้างบน ขยะอันตรายจะไม่ถูกถังให้มีข้างบน ก็เหมือนเป็นการบังคับไกลๆว่าถ้าคุณทานอาหารได้ นั่นคุณแสดงว่าคุณต้องมีการจัดการคุณต้องนำไปทิ้งข้างล่างไม่มีถังให้ครับ เราก็เลยอยากสร้าง standard เดียวกันเนี่ยไปยังการไฟฟ้าต่างๆแต่อันนี้ไม่ใช่เป็นข้อบังคับนะครับเป็นสิ่งที่เราชี้แจงให้มองเห็นภาพว่าเราจะสร้างระบบว่าอย่าง24ชั้นเนี่ยจะมีอยู่แค่3ชั้นเท่านั้นที่มีถังขยะเปียกนั่นคือชั้น22ที่มีการประชุมบอร์ดมีการทานอาหารกลางวันต่างๆชั้น22 23 21อยู่3ชั้น นะครับยกเว้นถ้าเป็นโรงอาหารของท่านโอเคต้องมีอยู่แล้วถังขยะเปียกนั้นเนี่ยคือตัวนี้ได้ขอมัด ท่านประธานคือท่านรองผู้ว่าการเนาะก็ได้เห็นชอบ กรอบแนวคิดเรื่องของการวางถังขยะ เรียบร้อยพอมาชั้นล่าง นะครับที่บริเวณด้านล่างจะครบ4ถังเลยครับ แต่ถ้าเป็นตรงที่โรงอาหารอาจจะมีถังขยะเปียกเพิ่มเข้ามาให้ชัด ปีนี้ผมแยกอีกหนึ่งถังเข้ามา เรื่องการทำแล้วกันคือผมแยกเป็นถุงพลาสติก ซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะขอความร่วมมือว่าใครสนใจที่จะร่วมโครงการ ที่จะเอาถุงพลาสติกแปลงไปเป็นน้ำมัน แล้วผมจะส่งน้ำมันกลับไปยังการไฟฟ้าเหล่านั้นเพื่อเอาไปช่วยเหลือสังคมติดแบรนด์ PA นะที่สระบุรีนะแต่ขอเอาการไฟฟ้าที่อยู่ใกล้ๆซึ่งตอนนี้ ผมขอมัดท่านรองพนุมาตรเรียบร้อยแล้ว เราจะมีความร่วมมือกับจุฬาจุฬาเนี่ย จะเอาขยะจากจุฬาไปส่งที่สระบุรี นะครับเดือนละ2 ครั้ง จะให้เขาแวะมารับถังขยะที่เป็น ขยะรีไซเคิลอ่ะ ที่สระบุรีให้เราโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่เราอาจจะแบ่งปันเรื่องน้ำมันให้เขา นะครับแล้วก็การไฟฟ้าที่อยู่แก่งคอยอยู่สระบุรีใกล้ๆเนี่ยก็สามารถเอาไปส่งได้เลย แล้วผมก็จะ ฝาก ขยะ ที่เป็นขยะที่รีไซเคิลได้นะครับโดยเฉพาะที่เป็นถุงพลาสติกเนี่ยอัดแพ็ค ส่งรถพัสดุที่มารับหม้อแปลงวิ่งไปโคราชผ่านแก่งคอยผมฝากไปลงที่ศูนย์ ของจุฬาเนาะซึ่งจะเป็นน้ำมัน นะครับกระดาษไอ ตัวของพลาสติกเนี่ยกิโลหนึ่งอ่ะสามารถทำมาเป็นน้ำมันได้ประมาณ 0.7 ลิตร เดี๋ยวผมจะพาการไฟฟ้าที่เข้าร่วมโครงการปี 64 ไปดู เนาะหรือว่าการไฟฟ้าที่มารับรางวัล Green Office ปีนี้ไปดูที่สระบุรีเนาะ เพราะว่าผู้วิจัยเนี่ยที่เป็นงบประมาณของเราทำไว้ค่อนข้างดีมาก นะเดี๋ยวเราจะเห็นภาพเนาะ เนี่ยถังก็ขั้นก็แยกเองนะครับแต่สิ่งที่ผมแนะนำเนาะและอยากให้เป็น standard เดียวกัน กรณีที่ถังที่อยู่ outdoor ควรจะมีหลังคา อย่างตัวอย่างหลายที่เป็นแบบนี้เกือบหมดแล้วครับเช่นผมไปดูที่ก.1 มาที่กต.2 หรือที่สำนักงานเขตก.3 ก็แล้วแต่เพราะไม่เช่นนั้นน่ะ ถ้าไม่ยิ่งไม่มีฝาปิดด้วยเนาะน้ำมันจะไหลลงไปเนาะมันจะมีเปียกน้ำเปียกอะไรต่างๆ นะครับก็ฝากดูพวกนี้เท่านั้นเองเนาะ แล้วก็ที่พักขยะก็ฝากดูไม่ต้องที่พักขยะมีจุดข้อสำคัญอยู่ 2-3 เรื่องย้ำนะคือ 1ต้องมีไม่ให้ฝนโดน 2ต้องห่างจากทางระบายน้ำไม่เช่นน้ำมันจะไหลลงไปเนาะถ้ามันใกล้จริงๆต้องมีคันนบหรือคันกันเรียบร้อยต่างๆเนี่ยนะครับป้องกันการรั่วไหลแล้วก็แบ่งสัดส่วนให้ดีนะมีข้อกำหนดหลักๆอยู่ประมาณนั้น นะครับ แล้วก็สิ่งที่ทำควบคู่กับขยะก็คือเส้นทางขยะ เป็นประเด็นคำถามหลายครั้งถามว่าขยะทั้ง4ประเภทไปไหน นะครับตอนนี้มันมีขยะประเภทที่5เรียกว่าขยะติดเชื้อ ของส่วนกลางโอเคชัดเจนมีสถานพยาบาลมีการเอานำไปจำกัดจากบริษัทของการไฟฟ้าหน้างานครับจะไม่มีการจัดการอันนี้งั้นสิ่งที่ข้อแนะนำจากกรมเมื่อการประชุมคราวที่แล้ว ก็เห็นตรงกันว่าถ้ามีปริมาณน้อย ท่านสามารถใส่แพ็คใส่แล้วก็บ่งชี้แล้วเอาไปทิ้งถังขยะทั่วไปได้ แต่ถ้ามีปริมาณมากเช่นช่วงหนาแน่นช่วงโควิดช่วงนี้ท่านต้องมีถังเฉพาะที่เรียกว่าถังขยะติดเชื้อและสัญลักษณ์ก็คือใส่ตัวนี้นะใส่แมสแล้วแมสเนี่ยเอาไปไหนเอาไปส่งต่อยังสาธารณสุขหรือเทศบาลที่เขาเอาไปจำกัดเนาะตรงนี้จะเป็นโปรที่ท่านสามารถเขียนให้ชัดเจนได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ตัวอย่างการบันทึกขยะเนาะเนี่ยผมเห็นแก็บแล้ว ปีนี้ผมเลยทำนวัตกรรม1ชิ้นกับทีมงานในห้องที่นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย คือให้มันสามารถบ่งชี้ ในเรื่องของน้ำหนักได้อารามได้ส่งสัญญาณเข้ามาที่มือถือได้เป็นถังขยะต้นแบบแต่ทดลองใช้ที่50กับ51นะครับ อันนี้การบันทึกเนาะอยากจะให้บันทึกให้ครอบคลุมทุกประเภท แต่ประเด็นที่พบมากที่สุดคือ เราไม่นำขยะเปียก กลับมาคำนวณกันกลับมาใช้ เพราะว่าพบข้อบกผิดเนี่ยจำนวนมากเลยคือไม่เข้าใจว่าคำว่าขยะรีไซเคิลอ่ะทับ นำกลับมาใช้ใหม่เนี่ยมารวมถึงขยะเปียก ขยะเปียกรวมถึงเศษอาหาร ที่เราเอาไปทำเป็นปุ๋ยทำอะไรด้วยต้องถูกนำมากลับมา 45% ด้วยย้ำคำว่า 45% หมายถึง ขยะที่เอากลับมาใช้เอาไปขายยังหน่วยงานที่มีหนังสือรับรองแล้วก็รวมถึงขยะเปียกที่เอากลับมาใช้ย้ำรวมถึงขยะเปียกที่นำกลับมาใช้ ด้วยจะทำให้เปอร์เซ็นต์การเอากลับมาใช้เนี่ย มันจะอยู่ตามเกณฑ์ถูกระบุว่าไม่น้อยกว่า 45% ย้ำอีกทีว่า 45% หมายถึง 45% ของฐานปี 63 ในเดือนนั้นเช่นในเดือนนี้มีขยะ100 กิโล ต้องถูกเอากลับมาใช้และหรือรีไซเคิลก็แล้วแต่เนี่ยไม่น้อยกว่า 45% ย้ำคำพูดอีกครั้งหนึ่งขยะ 45% หมายถึง ขยะรีไซเคิลรีไซเคิลหมายถึงต้องถูกแปรสภาพ จาก รูปแบบหนึ่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเช่นจากขวดกลายมาเป็นผลิตมาเป็นแก้วได้แต่ถ้า reuse หมายถึง มัน สามารถใช้งานได้เลยเช่นกระดาษใช้ไปแล้วหน้าเอากลับมาใช้ได้เลยเนาะอันนี้ย้ำตรงคำตอบตรงนี้ อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจะพบประเด็นตรงนี้ค่อนข้างคลาดเคลื่อนในความเข้าใจไม่เอาขยะเปียกแต่ถ้าขยะเปียกไม่ถูกเอากลับมาใช้ ขยะเปียกจะถูกเป็นสัดส่วนรวมไปเอาไปทิ้งฝังกบ นั่นแสดงว่ามันจะเกิดก๊าซกระจกสูงขึ้นทันทีเหมือนที่ส่วนกลาง นะครับมีหลายคำถามถามทุกครั้งว่า ถ้าไม่ผ่าน 45% วิธีการทำอะไร อยู่ในเกณฑ์นะครับถ้าท่านอ่านเกณฑ์ให้ดีๆเนาะในหมวด 4 อ่ะ ถ้าไม่ผ่าน 45% ทำไงครับ ท่านสามารถทำนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์1ชิ้นอย่างน้อย1ชิ้นเนาะ ท่านสามารถตอบว่าถ้าเกิด 15% ไม่ผ่านแต่มีนวัตกรรม มาเสริมท่านจะผ่าน เช่นของอาคารของม.เกษตรผมไปตรวจม.เกษตร 6-7 ชั้นเขาไม่สามารถเอาขยะกลับมาใช้หรอกในกรุงเทพอ่ะมันไม่มีที่จะหมักเอาเศษอาหารไปใช้อะไรได้ เขาก็เลยสร้างนวัตกรรม1ชิ้นเป็นเครื่องคัดแยกขยะอันเนี้ยเขาได้ 10% แต่เขามีนวัตกรรม1ชิ้นเราจะให้คะแนนเขาเต็ม งั้นปีนี้ผมยังเชิญชวนว่าอยากให้ทุกการไฟฟ้าเนี่ย พิจารณาเรื่องของขยะว่าพอจะกลับมาทำอะไรได้ให้ดู เป็นนวัตกรรมได้สิ่งที่ชัดๆเลยที่ผมไปอย่างเช่นผมไป ตรัง พบว่าเอาพวกลูกถ้วยเอาอะไรกลับมาสร้างมาเป็นจุดเช็คอินอะไรต่างๆเนี่ยผมเห็นหลายที่นะครับบางที่การไฟฟ้าก็เอามิเตอร์ที่ในบ้านน่ะมิเตอร์5 แอมป์ 15 แอมป์ก็แล้วแต่เนี่ยเอาไปทำเป็นโคมไฟโอ้โหมันมีหลากหลายนะผมคิดว่า ไปที่แก่งคอยชื่นชมว่าหุ้ยออกแบบไปที่เก้าอี้นั่งอย่างดีเป็นโต๊ะโอ้โหเยอะแยะเลยอันเนี้ยจะเป็นคำตอบได้ นะครับ แล้วสิ่งสำคัญขอย้ำว่าสิ่งที่ท่านเอามาประดิษฐ์ ไม่สามารถนำมาเป็นกิโลได้ ชั่งกิโลได้ เช่นผมเลือกที่จะเอาลูกถ้วย ที่สำรุดแล้วอ่ะเอามาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ชั่งลูกถ้วยแล้ว3ลูกหนักไป50โลอ่ะ ท่านก็จด50โลเอามาใช้เป็นขยะเอากลับมาใช้ได้ไหมไม่ได้ สิ่งที่เป็นสิ่งประดิษฐ์แล้วไม่สามารถมาชั่งเป็นน้ำหนักได้เพราะเราเลือกเป็นสิ่งประดิษฐ์แล้วถ้างั้นตายเลย ท่านไม่ต้องทำมาตรการเรื่องประหยัดอะไรทั้งเรื่องขยะเลยท่านเอาของหนักๆอ่ะ แล้วก็เอามาชั่งกิโลอันนี้นะชัดเจนเนาะถ้านับเป็นสิ่งประดิษฐ์แล้วจะไม่ถูกบันทึกเป็นปริมาณในเรื่องของน้ำหนักเพื่อมาหักล้าง 45% ได้เนาะอันนี้ก็ชัดเจนเนาะ อันนี้ตัวมาตรการเนาะต่างๆให้ดู ที่ส่วนกลางนี้ท่านผู้บริหารให้ความใส่ใจ เป็นพิเศษนะกิจกรรมก็ถือว่าท่านรองพนุมาตรนะก็เดินบูธเองท่านผู้ว่าทุกรองทุกสายงานครับ ทุกสายงานก็จะเข้าร่วมกิจกรรมกับพวกเราเนาะก็ถือว่าในงาน Green Day ก็ถูกให้บรรจุไว้ในแผนไตรมาสละ1 ครั้งเนาะปีนี้ก็คิดว่าน่าจะจัด ในกรอบเวลาที่มารับรางวัล Green Office ทั่วประเทศนะครับก็จะเชิญชวนเข้ามาร่วมงานที่กรุงเทพด้วยมาถ่ายรูปมา มอบรางวัลอื่นๆขอบคุณด้วยเนาะก็คิดว่ากำลังดูกรอบเวลาอยู่ นะครับอันนี้ประเภทของถังเนาะ ก็ไม่แตกต่างกันทุกเขตนะก็ ไอ้ถังขวามือเนี่ยผมให้ดูเป็นเคสเนาะ ว่าน้ำที่เหลือจากการทานเนี่ยเอาไปไหน ไปส่วนกลางก็เลยเปิดถังที่5มา คือเป็นถัง ที่สำหรับเทน้ำแต่ว่าพอเปิดปุ๊บกลายเป็นถังที่ทิ้งขยะ ที่ทั้งแพ็กเกจเลยก็เลยเลิกยกเลิกเนาะเพราะพฤติกรรมไม่เปลี่ยน นะครับอันนี้คือเส้นทางขยะนะถูกบังคับ ทุกการไฟฟ้าต้องทำ นะครับตามรูปแบบ คล้ายๆแบบนี้นะแต่ไม่ต้องฟิกแบบนี้ ถั่วไปไปไหนรีไซเคิลไปไหนอันตรายไปไหน อันนี้ต้องถูกทำแล้วก็ถ้าจะให้มั่นใจมากขึ้นกรุณาทำหนังสือ ถึงอบต.ที่มารับขยะขอทราบเส้นทางขยะ เพราะผมพบบางที่ครับ นำขยะทั่วไป เอาไปผลิตไฟฟ้าผมตามกลับมาได้โอ้โหอันนี้สุดยอดเลย หรือผมตามได้ว่าขยะบางส่วนถูกเอาแยกแล้วเอาไปรีไซเคิลกลับมาเป็น อย่างอื่นงั้นเส้นทางขยะจะสำคัญมากถ้าเราใส่ใจ เพราะผมเคยทำรางวัลประเภทนี้ผมเคยไปกับรถขยะ ตอนที่ทำประกวดไป ทำประกวดเรื่องขยะนะ ไปต่างประเทศอ่ะผมชนะเลิศนะทำประกวดเรื่องขยะเนี่ยเพราะผมไป เป็นทีมเดียวที่ไปฝังตัวอยู่กับทางรถขยะเพื่อไปเก็บขยะกับเขาเพื่อเอามาแข่งขันขององค์กรเราของกวพเราเมื่อ 4-5 ปีก่อนชนะเลิศได้ไปดูขยะที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือก็จะเห็นพฤติกรรมเขาเราก็เอาตัวนี้มาเขียนได้เนาะ อันนี้ครับนี่คือสิ่งประดิษฐ์นะ อันนี้ที่ส่วนกลางทำนะ ใช้แก้วเนี่ยประมาณ 5,000 เอามาเป็นโดมแล้วข้างในก็จะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เราเหลือใช้ทั้งหมดเลยอันนี้เป็นจุดเด่นของกวพปีแล้วที่ทำให้เราบรรลุได้ เนาะอันนี้คือเรื่องหนึ่งเนาะ ก็เอามาทำตอนนี้รื้อไปแล้วรอจนวันเด็กไม่ได้จัดวันเด็กก็เลยรื้อไปแล้วนะครับทำทุกอย่างนะครับโต๊ะเก้าอี้ที่ไม่ได้ใช้งานสายไฟท่านสามารถเอาสิ่งนี้มาเป็นประดิษฐ์ได้ถ้าท่านไม่ผ่าน 45% ท่านมี1ชิ้นก็บิงโก หรือว่าท่านผ่านด้วยถ้ามีสิ่งประดิษฐ์ด้วยก็ยิ่งงดงามใหญ่ เนาะอันนี้ก็ตัวอย่างของที่ตอนหนึ่งเนาะเขาก็วางผังวางอะไรนะให้น่าสนใจ นะครับ อันนี้ก็ทำซะดีเกินเนาะของตอนหนึ่งไม่สามารถเรียนแบบได้เลยนะครับเพราะว่าดูมีเรื่องค่าใช้จ่ายด้วย เราย้ำอีกทีการลืมเนาะบางการไฟฟ้าบอกต้องทำกล่อง นะอาจจะข้ามไปหมวดอื่นแต่ผมเผลอลืมในจังหวะนั้น ต้องทำกล่องเพื่อเก็บ ปรินเตอร์เกณฑ์ออฟฟิศไม่มีเกณฑ์ชี้วัดตัวนี้เลยถ้าว่าไม่มีกล่อง เป็นไงไม่จำเป็นเลยย้ำว่าไม่จำเป็นต้องมีกล่องหรือตู้ ไว้ใส่ปรินเตอร์ไม่มีเกณฑ์ข้อไหนเขียนเลยเป็นความรู้สึกทั้งสิ้น บางคนก็ใช้บอกความรู้สึก ไปเปิดเน็ตบอกว่าให้เอาผ้าอนามัยนะไปปิดไว้ตรงที่ระบายก็สารพัดคิดอะนะครับซึ่งไม่อยู่ในหลักวิชาการทั้งสิ้นเนาะนะครับกล่องก็คือเหมือนเป็นมันก็โอเคแหละ แต่นี่บางคนบอกพอไม่มีงบตรงนี้งอแงบอกไม่ใช่เลยเกณฑ์ไม่เขียนเลยนะตอนนี้ก็ตีความหมายกันก่อนเพราะบางคนเนี่ยดีไซน์แล้ว ต้องทำกล่องเอา ไปไว้ในตู้ อันนี้ไม่จำเป็น นะครับ อันนี้โรงคัดแยกขยะที่ผมดูของที่ตอนหนึ่งก็โอเค นะครับอันนี้คือแบบสำรวจเนาะที่ว่าผ่านกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็มีการสุ่มตามนี้ งั้นเรื่องขยะพอมองเห็นภาพเนาะว่าเป็นยังไง นะครับสิ่งที่ต้องมีควบคู่กันไปก็คือกิโลนะ กิโลเนาะท่านต้องมีกิโลแหละทีนี้ใครตอนช่วงนี้วิกฤตใครขายของไม่ได้เนาะ ก็ขอยืมกิโลมาใช้ในองค์ที่สำนักงานก่อนเนาะนะครับช่วงกิโลมาชั่งน้ำหนัก นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ใหม่ขึ้นมานิดนึงว่าเดิมไม่เคยชั่งอยู่แต่รอบนี้ต้องชั่งเนาะ ต่อไปเรื่องของน้ำเสีย น้ำเสียเนี่ยฝากให้ในหมวดหนึ่ง ในข้อ 1.4 ต้องทบทวนเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับน้ำเสียให้ครอบคลุม ว่าของเราเข้าข่ายอาคารประเภทไหน ถ้า 5,000 5,000 ถึง 10,000 จะอยู่ในอาคารประเภทก นะครับอาคารควบคุมประเภทคอควายเนาะ 5,000 ถึง 10,000 คอควายคอควายหมายถึงต้องมีการวัดค่าน้ำทิ้ง8ค่าหลักปีละ1ครั้ง นี่คือประเภทคอควาย 10,000 ขึ้นไปถึง 50,000 50,000 55,000 เนี่ย นะครับ ก็เป็นประเภทขออันนี้ต้องมีการวัดน้ำค่าน้ำทิ้งอย่างน้อยไตรมาสละ1ครั้ง แต่ถ้าเป็นประเภทก 55,000 ขึ้นไปเนี่ย จะต้องถูกการวัดค่าน้ำทิ้งทุกเดือนต้องมีการรายงานแบบฟอร์มทศ1ทศ2ตามกฎหมาย นะครับซึ่งส่วนใหญ่ภูมิภาคไม่มีการไฟฟ้าไหนที่จะอยู่ในเคส ที่เป็น 50,000 ขึ้น สูงสุดที่ผมดูจากใบสมัครเนี่ย อาจจะมีเกิน 5,000 5,000 นี่ย้ำว่านับตามพื้นที่ใช้สอย ไม่ใช่นับตามพื้นที่กว้างคูณยาว เช่นพื้นที่ของนครศรีอยุธยาเนี่ยกว้างคูณยาวกว้าง10นะครับ ยาว10คูณ100อันนี้ไม่นับแบบนั้น พื้นที่ใช้สอยมันเพื่อว่ามันเกิดว่า มีอาคารสูง10ชั้นชั้นละ100ก็คือ 1,000 ตัวอย่างแบบนี้เนาะเขานับพื้นที่ใช้สอยแล้วมีการใช้ เรื่องระบบ เนาะตรงนี้ก็ฝากดูตรงนี้เนาะ แล้วผู้คนบอกว่าจำเป็นต้องติดถังดักไขมันทั้งหมดจำเป็นไหม ไม่จำเป็นครับจะผมติดเนี่ยติดตายเลย24ชั้นติดทุกชั้นไม่ไหวถ้ามีระบบบำบัดแล้ว แต่ถ้าท่านค่าวัดผลแล้วค่าของท่านไม่ผ่าน อันนี้แหละมันจะถูกมาตรการในเชิงป้องกันเช่นตรงที่มีการจุดใช้ล้างน้ำล้างเยอะๆต้อง มีถังดักไขมันนะครับมีตะแกรงก็ต้องติดเพิ่มนะครับส่วนการไฟฟ้าหน้างานที่ต้องติดเพิ่มเพราะว่ามันไม่เข้าข่ายอาคารควบคุมประเภทใดๆก็เลยกังวลว่าก็เลยติดถังดักไขมัน ซึ่งชุดหนึ่งประมาณ 7-8 พันน่ะถึงหมื่นนะครับอันนี้ก็ฝากไปดูเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ งั้นถ้าเกิดว่าไม่ถึง 5,000 เนี่ย ท่านไม่ต้องมีการวัดค่าน้ำทิ้งนะครับคือถ้าท่านกังวลว่าอยากจะรู้ท่านก็ไปขอวัดเพิ่มได้ ถ้าท่านไม่ขอวัดเพิ่มได้ไม่ขอวัดเพิ่มท่านก็ไปขอ อบต.ในพื้นที่ใกล้เคียงเพราะเขาจะมีการวัดค่าที่เป็นลำรางน้ำ ก็ได้อันนี้แล้วแต่กรณีครับแล้วแต่กรณีเลย เนาะครับเนี่ยมีการดูแลมีการตักมีการซ่อมบำรุงนะครับ การซ่อมบำรุง นะครับแต่ส่วนใหญ่ของเราติดถังดักไขมันครับก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะไฟฟ้าเราก็ที่มีการอยู่เวรอะไรต่างๆ อยู่แล้วเนาะอันนี้ก็คือดู การวัดปลายท่อ นะครับอันนี้ก็เป็นจากไขมันเนาะก็จะมีการตักเศษอาหาร ถ้าไปร้านค้าเนี่ยเราขอบุคคลภายนอกมาถูกเราบังคับเลยต้องติดแล้วต้องมีการตักเศษอาหารด้านบนแล้วก็มีตักไขมัน ไขมันที่ตักเนี่ย นะครับจะเป็นขยะทั่วไปมาเอาไปทิ้งฝังกบ แต่ถ้าเศษอาหารเนี่ยเป็นขยะเปียกได้เนาะนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นการติดลักษณะต่างๆเนาะนะครับ